วันนี้เรามาเล่น Verve V ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็นี่ โอ้โหพ่อบุญทุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จัดไปทั้ง Verve ห้าสิบแปด และอะไร A สี่ D O D F O สี่ V มาสั้นโหรวยก็จัดไปเลยทั้งของดีทั้งนั้นจัดไปไป
ป่า
เล่นกาแฟกันครับผม ถือว่าวันนี้เวิร์กช็อปให้กับลูกค้าที่แสนดีไปเลย ตอนนี้เป็นลูกศิษย์ชื่ออะไรครับผม
อ่าซัมเมอร์ครับซัมเมอร์
ซัมเมอร์ใช้งานจริงแล้วด้วย
ใช้แล้วออกผลแล้วจ้า
แต่ แต่วันนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว เครื่องบดตุยไปแล้ว ไม่ไหวทำงานเยอะมากวันละกี่แก้ว
ใช่ อ๋อตอนขายได้วันละหกสิบแก้วครับ
นี่ หกสิบแก้วนี่คือขั้นต่ำนะ เขาก็เลยมาถอยตัวนี้ทำงานได้เร็วขึ้น แต่บอกก่อนอยากจะเร็วกว่านี้ เปิด on demand ไปเลย
ได้
จิ้มไปเลยอ่ะจัดไปยี่สิบกรัมครับผม
ลอง
กาแฟวันนี้ก็ ยี่สิบ กรัม เราใช้ ratio หนึ่งต่อสอง เหมือนเดิม เราจะมาหาเบอร์บดกันนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ หนึ่งต่อสอง กาแฟยิวออกมาก็คือ สี่สิบมิลลิลิตร นั่นเองครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดู เราเทเข้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะกลับมาเทที่นี่ไงอ่า ไม่กดก่อนเลยพอสตาร์ทแล้ว อ่า มาดูใกล้ๆหน่อยครับผมนี่ ดูความเร็วจับเวลาเองเลยนะครับผม one two three four ไปเลยครับผม ไปได้ทีเดียวครับผม สุดยอดทำงานได้เร็วมาก
นะ
จัดไป
ป่าลองครับ
สิบวิครับผม ผมนับแล้วในใจ อ่า ตบเลย
เลย อ่า
ตบแรงๆเลยครับ ตบแรงๆเลยครับ ถอกๆเลย อ่าเราเปิดมาเลยครับผมอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยครับ
โอเค อันนี้โอ้โหแทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลยอ่ะตรงนั้นมีไหมอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
อ๋อนิดเดียวจัดไปอ่าโอเค
อ่านิดเดียวก็เอา ถ้าซีเรียสก็เอาให้หมดนะ
โอเค มาดูอ่ะปิดเครื่องยังไม่ปิดเครื่องเลยมันเบาอ่ะ จบไหม
อืม
Zero retention มีจริงครับซื้อซะเซ่
ใช่ ปัดเก็บหน่อยปัดเก็บหน่อย
โอ้ ยคุณนี่นะ เอาลิ้นเลียเลยไหมนั่นนะ
อ่าเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยอ่ะ
โอเค โอ้ยกลิ่นดีแล้วนะดีดีแก๊สเข้าไปอีกนิดนึง กาแฟเพิ่งเปิดถุงเหมือนเดิมเลย โหละมุนว่ะคุณ Flavor จัดตัวนี้ King of Flavor
อื ม
ถ้า เอ็มเอฟ
หอม
วัน ถ้า เอ็ม เอฟ วัน King of Body Sweetness นี่
นี่อ่ะไปลอง
จัดไป มาทำยังไงอ่ะจะซื้อสองตัวนะเฟ่ <laughs> อ่าวางนี่เลยนอมคอก็เข้าแล้ว รุ่นใหม่ โอ้โห อืมเป็นรอยกันหมดละ
อืม
เอานี่เลย เข็มนอมคอใช้อยู่ข้างบนนี่นี่วันนี้มาเปิดบูธวันนี้มาเปิดบูธนอมคอเซ็ตอยู่ตรงนั้นหมด วันนี้คือนอมคอเซ็ตเล็ก มีอะไรก็ใช้อันนั้นอ่ะใช้ได้หมดละคนเก่งอ่ะทำได้หมดนะ โอเคแล้วเราก็อย่างเงี้ยฟลิปเคาะครับผม ศูนย์สุดคืนสู่สามัญใช้อะไรก็ได้
ปั๊บอืม
โอเค อ้าวเนียบๆหน่อยไม่เอา
อ่อนมืออ่อนมืออ่อน
โอเคนี่จริงจังจริงจังเออไม่ให้หกเลย
อืมอืม
Leveler ครับผม โอ้ Specialty J ก็ยังดีเหมือนเดิม ห้าสิบอะไรห้าสิบแปดจุดห้าห้าก็จะเก็บขอบได้หมดนะครับแล้วนี่อะไร
ไม่หมด
Verve ครับผมก็ห้าสิบแปดจุดห้าห้าเช่นกันครับผม
อืม
อ่าเมื่อกี้สอนแทมไปแล้ว
เอ๊ะ กดลงไปก่อน
เรียบร้อยเอาแล้วก็ไม่ให้เบี้ยวนะครับเนี่ยมาลองมาดู
ร้อย
ดูว่ามันดุ้งแบบซ้ายขวาเหมือนล้อเหมือนล้อจักรยานอ่ะไม่ดุ้งรุ่นนี้แล้วจะดุ้งได้ยังไง อ่าแล้วก็นี่ตัวนี้อะไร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 เอ้ยมีได้ยังเรา
นอมคอ
เข้าเลยครับผมเอาน้ำร้อนมา วันนี้เราใส่เกจเข้าไปด้วยใครอยากได้เกจก็ซื้อซะครูขายเองทำเองกับมือเลย ประกอบเองเลยนะครับ ใส่น้ำก็พอดีพอดีไม่ต้องเต็มมากโอ้โหเฮ้ยเลย
เลย
เลยเถิด
เลยข่าวได้
เลยเถิดเอากาทะ
โอเค
แล้วเราก็ปิดอย่างนี้ไปเลยครับผม
เก็บนี่เหรอ
เสียวเสียวอย่าเป็นต้นเหตุแห่งอัคคีแล้วก็ความชิบหายนะครับผมเอามา มาดูกันครับผม ตอนนี้เราเล่นที่ห้าบาร์ก่อนตามบาร์นี่เลยครับดูนะกดไปเลยครับผม รสเปรี้ยวครับผม มาดูนี่
โอ้สวยสวย
สวย ดูข้างล่างนี่ก่อน เก้าบาร์ครับผมอย่ามันก็แล่นไปเรื่อยๆมาแค่ดูให้ โอ้โหสวยมาก วัวตายควายล้มอะครับผมนี่เก้าบาร์แล้วมันก็ตัดนะฮะ
อืม
แล้วมันก็จะแล่นลงไปโหเป็น curve ครับผม เราก็ต้องหา balance ให้ได้แค่นั้นเองครับประมาณนั้น แดกๆซะ อ่ะมาดูฟองข้างล่างต่อเลยเนี่ย เผื่อไล่ฟองนะเผื่อไล่ฟอง ให้มันแห้งชัวร์ๆไล่ไปให้ได้ สี่สิบมิลลิลิตร จบ สามสิบห้า วิเท่านั้นเองนะครับต่อไปเอาเปลี่ยน pitcher
เจอ
นี่กดตรงนี้ครับกดตรงนี้กดตรงนี้เข้ามาเลยใกล้ๆเลย
อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมกดนะมันจะเปิดไม่ออกแรงดันมันจะค้างอยู่นะครับเนี่ยเสร็จแล้วก็ปลอดภัย กดเสร็จแล้วเนี่ยจับอย่างงี้ฟลุป นี่แล้วที่อะไรน้องคอ
เออเออ
แดกซะเถอะ ตอนนี้ผลิตใหม่แล้วร้อยตัวรีบจองซะ Verve V ห้าสิบแปด From beginning to infinity ฟันยังไงเล่าแดกซะ